แผลตรงสะโพกนะครับ คุณยาย
ที่คุณยายจะโดนนี่แหละนี่จะบวมนี่
โอ้ อยู่ด้านบนแผลลึกลึกไหมครับข้างบน
อันนี้บวม
ก็ว่าลึกไหมไม่ลึกนะ
ลึก
นะครับผมนี่ก็จะ
แม่ TASUNA HASIMOTO นะครับห้าร้อยคะแนนครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคุณแม่ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาอยู่ที่ โรงพยาบาลศูนย์โชศึกษานะครับ ได้มาทำหน้าที่สะพานบุญอีกนะครับ ผมวันนี้ได้มา หาคุณยายเกตนะครับเดี๋ยวเราให้ควานไปเอาคุณยายเกตมาก่อนนะครับวันนี้มามอบคะแนนนะครับ ผมมามอบคะแนนให้คุณยายเกต เป็นสะพานบุญนะครับ ผม ของคุณแม่ TASUNA HASIMOTO นะครับ ครับผมของคุณแม่ TASUNA HASIMOTO นะครับ ผมก็ได้มามอบคะแนนให้ ห้าร้อยคะแนนนะครับเดี๋ยวเรารอให้ ยายเกตมานะเราก็จะมอบคะแนนให้ ทางเจ้าของช้างนะครับ ครับ อันนี้ ชื่ออะไรครับ
น้องแก้วตาค่ะ
น้องแก้วตานะครับคุณยายอยู่ที่ป่านะครับ ยายอยู่ที่ป่า
ยายอยู่นี่ อ้าวนิ่งก่อน ลูกนิ่งก่อน
วันนี้แผลป่ะครับนี่
นี่แหละทะเลาะ
โอ้ถลอก
นี่ทะเลาะอ้าว
ถลอกบนหัวบนคิ้ว
แม่กี่บอยช่วยกือวะเย้
ได้แค่ตรงนี้
ไปที่แม่กล้วยนะโกดงบีนะมันแหกบอยไปจังหวัดกือวะ ไปจะตันวัวล้อกับไป
ครับผม
เอกูบอกไอ้นั่นนี่
คุณหมอว่าเป็นจังไหนนะครับ
อ้าวแล้ว ตัวนี้ไม่เป็นไรเหลือแต่คุณยายค่ะ
นี่ไม่เป็นไรคุณยายคุณยายเป็นอะไรครับ
คุณยายโดนสะโพก
โดนสะโพก
ก็เดินเดิน
อ๋อ
จะบวมแล้วก็นี่หายหายบวมแต่ตรงเนินๆที่แรงๆคุณยายก็เริ่มหายดีแล้วแหละ เพราะว่าคุณยายก็ลงตัวนอนแล้ว
มัน ลงตัวนอนแล้ว
ค่ะเมื่อคืนให้คุณยายปลุกนู่นเนาะคุณยายก็ลงตัวนอนแล้ว
มันเกิดยังไงเป็นยังไงครับมันเป็นมายังไง
ฝนตกถนนลื่น
กระโดดถนนลื่น
ค่ะฝนตกถนนลื่นโค้งก็
โอ้ทางโค้ง
กลับหลังเลย
ครับ
พลิก <laughs> ขับหลังเลย
ครับ
คุณยาย ก็ไอ้นี่ก็
ตอนนี้ก็คิดว่า
ออกมาจากรถน้องแก้วตาออกมาแต่คุณยายอยู่ในรถ
คุณยายในรถ
คุณยายผูกผูกโซ่ไงคุณยายออกมาไม่ได้ไอ้นี่ผูกเชือกคอนะ
อ๋ออันนี้ อันนี้ผูกเชือกคอ
เชือกคอก็ขาดคุณน้องก็มายืนรอ รอควานอยู่ข้างๆรถไอ้นี่น้องควานขึ้นมาด้วยเนาะ ตกลงมาเอาหลังลง
ตกเลย คอนเป็นไงคอนเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไร
คนเป็นอะไรทุกคนเลย
แค่แค่เจ็บเลยแหละแต่ว่าเอ็กซเรย์ดูแล้วก็ไม่ไม่ ไม่มีกระดูกร้าวไม่มีกระดูกแตก
ไม่มีอะไร
ทุกคนก็ปลอดภัยนะ
ปลอดภัยแต่ว่าช้าง
<laughs> ไม่มีใครต้อง
ช้างเจ็บนิดนึง
ตาเออตัวตัวคุณยายแหละเจ็บมากมากกว่าเพื่อน
ตอนนี้ยายเป็นไงท้องอืดด้วยบ่
ท้องอืดหายแล้ว
หายแล้วท้องอืดหายแล้ว
ค่ะ เออมาเจอท้องอืดนี่แหละคุณยายว่าจะได้กลับบ้านแล้วมาเจอท้องอืดก็เลยอยู่ต่อ
อ๋อ อ๋อรวมๆแล้วก็จะได้กลับบ้านเร็วๆนี้แต่ว่ามา
เออใช่จะได้กลับบ้านเร็วๆนี่แหละ
มาเจอท้องอืดนะครับ
เมื่อเมื่อวานถามคุณหมอคุณหมอโมนัสคุณยายจะได้กลับบ้านวันไหนเดี๋ยวให้คุณยายไปลองไปปลูกอยู่ป่าก่อนนะคะคุณยายนอนไหมนะคะแต่เมื่อคืนก็นอนนะคะนอน
คุณยายกี่ปีครับ ได้
แม่แม่ดูแล้วบอกว่าแม่แม่บอกว่าน่าจะหกสิบแล้วนะคะ
หกสิบปีแล้วช่วงนี้
สิบเจ็ดปีค่ะน้องแก้วตาสิบเจ็ดปี
เมตตา เมตตาสิบเจ็ดปี
ค่ะสิบเจ็ดปี
สวย ครับแต่วันนี้นะครับก็ได้มาเป็นสะพานบุญจะมอบคะแนนให้ ทางแม่ควานนะครับ ผมคุณแม่ TASUNA HASIMOTO นะครับห้าร้อยคะแนนนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคุณแม่ค่ะกราบขอบคุณค่ะ
อืมครับผม
ครับเดี๋ยวให้ทางแม่ควานเนาะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
นี่ครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะนะครับ
ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะขอคุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะอายุมั่นขวัญยืนนะคะธุรกิจการงานก็ขอให้รุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะพระคุ้มกรรมช้างปกปักรักษานะคะคุ้มครองโชคดีตลอดปีตลอดไปค่ะสาธุบุญด้วยนะคะสาธุค่ะสาธุค่ะ
แล้ว ครับ มีช่อง YouTube ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะช่องพังแก้วตา
อ่าช่อง
Channel นะคะฝาก
ครับช่องฟังแก้วตา
ช่องพังแก้วตา Channel ด้วยนะคะแม่แม่จ๋า น้องก็ยังผู้ติดตามน้อยนะคะเป็นช่องเล็กๆนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ครับ ครับ
สาธุบุญด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูแก้วตาครับอันนี้หลุมอะไรไม่รู้ไม่รู้รอยบอกไม่รู้
บอกว่าเป็นอย่างนี้มันเป็นแต่กำมืออันนี้มันเป็นเป็นอย่าง
อ๋อ เป็นแต่กำเนิดนึกว่าจะเป็นรอยแผลนึกว่าเป็นรอยแผล
ไม่เป็นไร น้องก็แต่นี่แหละทะลองตรงหัวแล้วก็ฝั่งนี้ก็
เคยมีลูกแล้วบ่
บอแต่เคยเคยทับแต่ไม่ทับ
บ่ โอ้ประทับยังไม่ติดนะครับ ผมยังไม่ติด
นี่
โอ้ย
ตรงนี้เจ็บใช่ไหมนี่
นี่ครับผมนี่
ก็เป็นแผลนิด
ตรงนี้บาดแผล
เป็นแผลนิดนึง
นึงนะคะเป็นแผลนิดนึงนะคะ
นี่ครับตอนนี้
อ๋อ
น้องแก้วตาแข็งแรงมากไม่เป็นอะไรมากนะคะ
แก้วตาภาพรวมๆแล้วดี
ค่ะดีค่ะ
อ่า
นี่ครับผม
จะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ค่ะ
แต่คุณยายก็รอดูก่อน
ค่ะคุณยายก็รอดูก่อนคุณหมอบอกว่ารอให้คุณยายนอนก่อนแหละเมื่อคืนคุณยายก็นอนแล้วนะคะลงตัวนอนแล้วนะคะลุกได้เลย
อ๋อ นอนแล้ว ครับ
แก้มแก้มบวมบหรือว่ายังไง
บอกบอกอันนี้แกมาแต่กำเนิดนะคะค่ะแต่
อ๋อแกมาจากกำเนิด
อ๋อ
กำเนิด
อันนี้มาอยู่โรงพยาบาลกี่กี่วันแล้วครับเนี่ย
ไม่ใช่ห้าหกวันแล้วเหรอเออนั่นแหละ
ห้าหกวันอาทิตย์หนึ่งแล้วอาทิตย์หนึ่งแล้วเออ
อาทิตย์หนึ่งบอกเจ็ดวันแล้วค่ะ <laughs> เจ็ดวันได้แล้ว
เจ็ดวันแล้ว
เจ็ดวันได้แล้วนะคะ
อ๋อ
เจ็ดวันได้แล้วที่แรกว่าวันแรกคุณหมอบอกว่าให้อยู่อาทิตย์เอ่ออาทิตย์หนึ่งแต่มาเป็นคุณยายท้องอืดอีกก็เลยได้ต้อง
อืมครับ
เพิ่มอยู่ท่านั้นก็คุณยายก็จะได้ไป พักฟื้นที่บ้านเนาะเพราะว่าเป็นแค่สะโพกก็ไม่มีอะไรใช่
ครับสะโพก เดิน
แค่
เดินเจ็บอยู่ใช่ไหมครับ
เดินเจ็บอยู่ค่ะ
เดินเจ็บอยู่นะครับ
ต้องใช้น้ำน้ำน้ำสมุนไพรนะคะอาบให้อยู่นะคะ
เอาน้ำน้ำสมุนประคบ อ๋อ
ประคบทุกเช้าเย็นค่ะ
ครับฝากทุกท่านทุกคนเป็นกำลังใจให้ ช่องแก้วตา Channel
พังพังแก้วตา Channel
ฟังแก้วตา Channel คุณยายคุณยายเกตใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะคุณยายเกดกับน้องแก้วตา
ครับ คุณยายเกตวันนี้ไม่มีควานนะครับ
ค่ะ
ก็เลย
นู่น
ครับก็เลยอยู่
ไปดูก็ได้ ใช่ดู
ป่าลึกๆไปเดี๋ยวไปดูก่อน
อ่ะไปดูก็ได้อ่ะคุณยายออกมาเห็นน้องติดกันเด้
สะโพกบวมอยู่ตอน
ยาย
มีแผลบ่นะมีเลยเนาะไม่จะไร
นี่แหละแพ้แพ้
แผลตรงสะโพกนะครับคุณยาย
ที่คุณยายจะโดนนี่แหละนี่จะบวมนี่
อู้ อยู่ด้านบนแผลลึกนี่ลึกไหมครับข้างบน
นี่นะครับผมนี่ อันนี้บวม
ก็ว่าลึกไหมไม่ลึกนะ
ไม่ลึก
นี่นะครับผม
ค่ะ
นี่ก็จะบวมนิดนึง
วันนั้นก็มานี่นะบวมมานี่แต่อันนี้หายหายบวมแล้ว
บวม ครับ
หายบวมแล้ว คุณยายก็ลงตัวนอนได้แล้วเออก็
นอนแล้ว
ก็ดีใจนะคุณยายได้ลงตัวนอนลุกเองได้ค่ะ มาท้องอืดนี่แหละมาค่ะ
ท้องอืด ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วท้องอืดวันหนึ่ง ยายก็ดีขึ้น ปลาซึมบ่บ่มือ
เดี๋ยวขึ้นแล้ว เริ่มกิน
ให้เขากิน
กินต้นไม้กินรากไม้นะครับเพราะว่า
ลูกไม้เป็น ธรรมชาติเป็นยาสมุนไพร
มีมีถลอกฝั่งเดียวนี่บ่ครับ
ค่ะนี่จะเราฟังเดียวแหละค่ะ
อันนี้อันนี้ยืนฝั่งขวาหรือฝั่งซ้าย ยายยายยืน
เออก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ยายไม่แน่ใจ
เออ หรือว่าน้องแก้วตาจะทับยังไงก็ไม่รู้นะที่ตอนคว่ำน่ะ
อืม
คุณยายเลยเก็บ
นอนอยู่ในรถเลยนะยายนะ
บอกยืนยืนจังสี่แหละ
เอาล่มรถล่มจะได้คือยืน
นี่รถมันวิ่งมาจากสี่บอกแล้วก็ดึงกลับไปสี่มันก็ความมันสี่
ผม
ยายก็ยืนอยู่นั่งรถจังสี่เลย
รถข่มแข้งๆลงเลย
เออก็แค่ลงจังสี่
ยายแกยืนเลย
ยืนอยู่สิ นี่มาเห็นยายก็ยืนอยู่สิอันนี้นั่งรถปิกอัพมาแม่นบ่
อืม
เออมันเขาก็นั่งกับสร้างมา กับนอกบ้าน
ถนนลื่นฝนตกแห้ง
ฮะ
ฝนตกแห้ง
ฝนตกแห้ง
ฝนตกแห้งลื่นเลย
อืมลื่น ฝนตกแห้งลื่น
ก็ เจ้าตานี่ออกแล้วออกจากรถแล้ว
เออแกตาเออลมออกแกตาก็มายืนอยู่นี่แหละอยู่ข้างๆยายก็ไปใส่วันนี้ไปใส่ได้
อืม อ่า
วันนี้ก็วิ่งหนี
บ่วิ่งหนี
<laughs> ก็ยังดี ที่ ยืน อยู่กับยาย
เป็นเหตุการณ์ที่
ใช่แต่ก็
น่ากลัวนะครับน่ากลัวน่ากลัวเลย
น่ากลัวน่ากลัวแต่
โชคดีที่ปลอดภัย
ทุกคนก็ปลอดภัยนะก็ยังดีใจที่ว่าทุกคนไม่ได้อะไรแขนขาหักมา
ปลอดภัยทั้ง คนอยู่บนรถมีไหมคนอยู่บนควันอยู่บนรถมีมีกี่คน
ฮะ นั่นแหละไอ้น้องนั่นแหละ
คนเดียว
ใช่
ปลอดภัยทั้งหมด
ใช่ที่แรกก็คิดว่าไอ้น้องมันจะแขนจะหักเนาะก็เอ็กซเรย์มาก็ปลอดภัยไม่มีร้าวไม่มีอะไร
ปลอดภัย
ก็ยังดีใจ
ครับดีใจยายก็ ใกล้จะได้ออกแล้วนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้อาการท้องอืดก็หายแล้ว ครับตามที่ถามแม่ควานนะครับผม
ค่ะเกือบจะปกติแล้วคุณยายครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ผมขอบคุณมากเลยที่เข้ามา ติดตามเข้ามารับชมนะครับ ผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณยายและก็น้องแก้วตานะครับ ให้หายเร็วๆนะครับ ผมก็ขอขอให้แม่ควาน นะครับ ผมช่องทางแก้วตาชาแนลนะครับ ผม ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ครั้งหนึ่งให้ร่ำๆรวยๆนะครับอย่าเจ็บอย่าจนตลอดปีตลอดไปนะครับ ผมสำหรับรายนี้นะครับ ผมก็มาเป็นสะพานบุญให้กับ แม่ เอฟ ซี นะครับ คุณแม่ทัศนะนะครับ ผมขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะ